ทุกคนคะวันนี้ Teacher Oak จะชวนไปไหว้พระที่วัดมหิงสารามนะคะ อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นวัดที่ Teacher Oak เนี่ยผ่านไปผ่านมาบ่อยมากๆเลยนะคะ อยู่ระหว่างทางที่จะไปวัดโบสถ์สามโคกค่ะ พอดีวันนี้มีเสื้อผ้านะคะ มีของที่อยากจะบริจาค แล้วก็ได้ยินจากเพื่อนๆมาว่าที่วัดเนี้ย รับบริจาคก็เลยได้ลองมาดูนะคะ แล้วก็ได้บริจาคเสื้อผ้าสำเร็จสมความตั้งใจค่ะ หลังจากได้บริจาคเสื้อผ้าแล้วเลยได้มีโอกาสไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดต่อนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าวันนี้จะได้มีโอกาสได้ไหว้พระในวัดโบราณสมัยอยุธยาเลยนะคะ วัดมหิงสารามเนี่ยเดิมเป็นวัดร้าง เป็นวัดโบราณสมัยอยุธยานะคะ ต่อมาภิกษุและชาวบ้านเนี่ยได้เห็นความสำคัญ จึงได้ดำเนินการยกจากวัดร้าง ให้มาเป็นวัดที่มีภิกษุจำพรรษานะคะ ก็เป็นวัดที่มีมาจนถึงปัจจุบันนะคะ มีอาคารที่สำคัญนะคะ ก็ได้แก่อุโบสถเก่านะคะ เป็นศิลปะสมัยอยุธยานะคะ คงเหลือแต่ฝาผนังสี่ด้าน ซึ่งภายในมีพระพุทธรูปที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ก็คือหลวงพ่ออู่ทอง ซึ่งก็คืออุโบสถหลังนี้นะคะ ที่ Teacher Oak เนี่ย จะได้ พาทุกคนนะคะ เข้าไปกราบขอพรพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันนะคะ ข้างในเก่าแก่มากๆเลยนะคะ และเราก็ได้เห็นว่าทางวัดเนี่ยได้พยายามที่จะคงสภาพเดิมไว้นะคะ อย่างที่เราเห็นรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่ได้มีโอกาสเข้ามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ขนาดนี้นะคะ ทุกคนดูนะคะ ข้างใน เก่าแก่นะคะ ให้ความรู้สึกน่าเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็คิดถึงวันในอดีตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว Teacher Oak จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆอุโบสถนะคะ ว่าจะสวยงามนะคะ มีความเก่าแก่นะคะ สวยมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของวัดกันต่อนะคะ เงียบสงบร่มรื่นมากๆเลยนะคะทำให้จิตใจเนี่ยเรายิ่งสงบมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็มานะคะ บางทีเราไปวัดสวยๆวัดดังๆกันหมด ทั้งๆที่มีวัดเล็กๆ วัดเก่าแก่ในประเทศไทยนะคะ มีอยู่อีกมากมาย การที่เราทำบุญไหว้พระที่ไหนเราก็ชื่นใจนะคะ ยิ่งวัดที่คงความเงียบสงบไว้ได้มากเท่าไหร่ประชาชนที่มานะคะก็ยิ่งได้สงบนะคะ ได้พิจารณาความเป็นจริงจากธรรมชาติได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็มากันนะคะ